สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานฟื้นตัวขึ้น สามารถยืนเหนือ 2,000 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,003 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา 10 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาออกมาอ่อนแอทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอสกันว่างงานตัวเลขออกมาเพิ่มขึ้น 5,000 รายเป็น 245,000 ราย สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเดือนเมษายนออกมาติดลบ 31.3 แย่กว่าที่ตลาดประเมินไว้ แล้วก็แย่กว่าเดือนก่อนด้วย ยอดขายบ้านมือสองเดือนมีนาคมลดลงเหลือ 4.44 ล้านยูนิต ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมีนาคมติดลบไป 1.2% นะคะ ตรงนี้ก็แย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ แล้วก็แย่กว่าเดือนก่อนด้วยค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่เฟดก็ให้ความเห็นหลายท่านทีเดียวนะคะ ประธานเฟดสาขานิวยอร์กบอกว่าเฟดอาจจำเป็นต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อต่อไป แล้วก็เฟดก็คงอาจจะต้องทำให้เงินเฟ้อลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ก็ให้ความเห็นที่เป็นสายพิราบประเมินว่าวงจรอัตราดอกเบี้ยของเฟดใกล้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ส่วนกองทุน SP Algo Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิม สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเดือนเมษายน ตลาดประเมินว่าจะลดลงเหลือ 49 แล้วก็ 51.5 ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideways up นะคะ ก็มีปัจจัยหนุนก็คือเรื่องข้อมูลภาคการผลิตและภาคการบริการของอเมริกา ถ้าคืนนี้ออกมาลดลง ตรงนี้ก็จะอาจจะตอกย้ำนะคะว่าเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคการบริการก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าออกมาย่ำแย่เนี่ยคงช่วยหนุนราคาทองคำได้ ทองคำให้แนวต้านที่ 2,014 ดอลลาร์ แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับก็ 1,990 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,980 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคม ปรับเปลี่ยน 2 ครั้ง ช่วงเย็น 32,500 บาท สำหรับราคาขายออก เพิ่มขึ้น 200 บาทค่ะ แนวรับให้ไว้ 32,400 บาท 32,300 บาท แนวต้าน 32,650 บาท แล้วก็ 32,700 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะท่านที่ซื้ออยู่เนี่ยอาจจะ ทยอยขายทำกำไรนะคะที่แนวต้านประมาณ 2,014 ดอลลาร์แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์ การเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะอาจจะดูประมาณ 1,980 ดอลลาร์แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,970 ดอลลาร์ค่ะ ลงทุนทองแท่งยังอยากให้ทยอยเก็บนะคะที่ราคาต่ำกว่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโซนประมาณ 1,970 ถึง 1,980 ดอลลาร์แล้วก็ลงไป 1,950 ดอลลาร์นี่ก็น่าทยอยเก็บ มากขึ้น ส่วนเงินบาทนะคะเมื่อวานทิศทางก็คือแข็งค่าขึ้นประมาณ10สตางค์นะคะอยู่ที่34บาท30สตางค์นะคะเงินบาทค่อนข้างจะผันผวนนะคะช่วงระหว่างวันมีอ่อนค่าลงมา เงินบาทวันนี้ทิศทางอาจจะแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะคะเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงด้วย แนวรับ34บาทแล้วก็แนวต้าน34บาท50สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ